สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่ครบเครื่องที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งสุดยอดสตรีทสปอร์ตที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในปี 2026 กับ Suzuki GSX S1000 GX รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการอัปเกรดแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เรียกได้ว่าถูกใจสายบิ๊กไบค์แน่นอน เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน GSX S1000 GX 2026 ยังคงคาแรคเตอร์ที่ดุดันโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ของตระกูล GSX แต่ในรุ่นนี้ Suzuki ได้ปรับเส้นสายให้ดูสปอร์ตและล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ DRL ที่เพิ่มความดุดันตั้งแต่แรกเห็น ตัวแฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้ช่วยเรื่องแอโรไดนามิก ลดแรงต้านลมและเพิ่มความมั่นใจในการขี่ด้วยความเร็วสูง ถังน้ำมันทรงใหญ่พร้อมเส้นสายคมชัดที่เน้นความบึกบึน บวกกับเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่ให้ทั้งความสบายและความกระชับในเวลาเดียวกัน ในด้านเครื่องยนต์ GSX S1000 GX 2026 ยังคงใช้ขุมพลัง 4 สูบเรียง 999 cc ที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีสนามแข่ง ให้พละกำลังสูงสุดที่ประมาณ 152 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 106 นิวตันเมตรที่ 9,250 รอบต่อนาทีทำให้การเร่งแซงหรือการขี่ทางตรงนั้นตอบสนองได้อย่างดุเดือด พร้อมระบบเกียร์ 6 สปีดที่จับคู่มากับ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ทำให้ขี่สนุกและต่อเนื่องโดยไม่ต้องกำคลัตช์บ่อยๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เพราะ Suzuki ได้ติดตั้ง Suzuki Intelligent Ride System หรือ SIRS ที่รวมเอาฟีเจอร์สุดล้ำไว้ครบทั้งระบบ Traction Control ที่ปรับได้หลายระดับระบบ Launch Control สำหรับออกตัวแบบมืออาชีพระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยควบคุมแรงเบรกจากเครื่องยนต์รวมถึงระบบ Power Mode ที่ปรับได้ตามสภาพการขี่ไม่ว่าจะอยากได้ฟีลสปอร์ตเต็มกำลังหรือการขี่แบบประหยัดและนุ่มนวลก็เลือกได้ทันที อีกทั้งยังมีระบบ Cornering ABS และ IMU 6 แกนที่ช่วยประมวลผลการเอียงตัวรถ ทำให้การเข้าโค้งมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT Full Color ขนาด 6.5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Suzuki BiSpin ที่สามารถดูแผนที่ฟังเพลงหรือเช็คการแจ้งเตือนได้ในระหว่างการขับขี่ เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกระดับระบบกันสะเทือนเป็นของโชว่าแบบปรับได้เต็มรูปแบบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับการใช้งานทั้งบนถนนทั่วไปและการขี่แบบสปอร์ต ด้านเบรกก็มาพร้อมดิสคู่หน้าขนาดใหญ่กับคาลิเปอร์ Brembo 4 pot ที่ให้พลังหยุดรถที่มั่นใจและแม่นยำ ด้านล้อและยางเลือกใช้ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาพร้อมยางสมรรถนะสูงที่ยึดเกาะได้ดีในทุกสภาพถนน พูดถึงการใช้งานจริง GSX S1000 GX 2026 ถูกออกแบบให้เป็นสตรีทสปอร์ตที่ขี่สนุกทั้งในเมืองและทางไกล ตำแหน่งเบาะและแฮนด์ถูกปรับให้นั่งได้สบายขึ้น ไม่หมอบเกินไปเหมือนซูเปอร์สปอร์ตแต่ยังคงความดุดันในการควบคุม จึงตอบโจทย์คนที่อยากได้บิ๊กไบค์ที่ใช้ได้ทุกวันแต่ก็พร้อมพาออกทริปแบบเร้าใจได้ทันที เรื่องราคาก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ โดย Suzuki GSX S1000 GX 2026 มีการเปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาประมาณ 14,499 ดอลลาร์ หรือราวๆ 530,000 บาทในประเทศไทย และหากนำเข้าแบบตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการราคาก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 550,000 ถึง 600,000 บาทขึ้นอยู่กับค่าภาษีและออปชั่นเพิ่มเติม ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยี สมรรถนะและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของตระกูล GSX หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่รวมเอาความแรง ความล้ำและความสบายไว้ในคันเดียว Suzuki GSX S1000 GX 2026 ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือการรีวิวแบบเต็มๆของ GSX S1000 GX 2026 จากช่อง BikeVibe ของเราฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ